สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ไฟล์ทะเบียนคุมสินทรัพย์ แล้วก็คำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปี 2565 นะครับ ไฟล์นี้จะใช้ สำหรับ หน่วยงานภายใต้สังกัดนะครับ เพราะว่าผมทำฐานข้อมูลไว้รองรับ ไม่เยอะนะครับผม ขั้นตอนวิธีการใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องทำการกรอกข้อมูลที่ ชีต ข้อมูลทะเบียนสินทรัพย์ตรงนี้นะครับผม ไปดูกันเลย คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีข้อห้ามอยู่ว่า รหัสสินทรัพย์ ห้ามเป็นเลขที่ซ้ำกันเด็ดขาดนะครับ และเราจะต้องกรอกข้อมูลตามหัวคอลัมน์สีชมพูนี้นะครับ นอกนั้นมันขึ้นให้เองนะครับ เริ่มเลยนะครับ กรอกรหัสสินทรัพย์ 005-47-0001 แบบนี้นะครับ อาคารสำนักงาน เราสามารถคัดลอกมาวางได้ถ้ามันเป็นฟอร์มเดียวกันนะครับ อาคาร ที่ทำการอบต.วันเดือนปีที่ได้มานะครับ 28 กุมภาพันธ์ 2547 อายุการใช้งาน 35 ปี ราคาทุน 1,815,000 เมื่อกรอกเสร็จแล้วค่าเสื่อมราคาสะสมณวันที่ 30 กันยา 65 มันจะขึ้นให้เองนะครับตรงนี้ และมูลค่าสินทรัพย์สุทธิก็จะปรากฏขึ้นให้ เกณฑ์การบันทึกบัญชีถ้ามันเข้าเกณฑ์นะครับมันจะขึ้นบันทึกบัญชีถ้าไม่เข้าเกณฑ์ก็จะขึ้นว่าไม่บันทึกบัญชี ได้มาโดยซื้อหรือจ้างเรา เลือกเองนะครับซื้อจ้าง เราก็ตามไปดูนะครับ ถ้ามันเข้าเกณฑ์มันก็จะลิงก์ไปที่ เข้าเกณฑ์คำนวณค่าเสื่อมราคาตรงนี้ครับผม แล้วก็จะลิงก์ไปที่รายงานการคำนวณค่าเสื่อมราคาแล้วก็ออกเป็นใบผ่านประจำปี ใบผ่านค่าเสื่อมราคาประจำปี 65 ให้นะครับ เราตามไปดูนะครับ มันปรากฏให้เลยนะครับ รายงานการคำนวณค่าเสื่อมราคา มันก็ขึ้นให้เลยนะครับ ใบผ่านนะครับออกยอดเลยค่าเสื่อมราคาคู่กับค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับ ทีนี้ผมจะลองคัดลอกข้อมูล ที่เหลือมาวางดูนะครับ คัดลอกในช่องสีขาวนะครับ ไปวาง 1 2 3 นะครับพอวางปุ๊บข้อมูลก็จะขึ้นนะครับ อย่างอื่นเราก็มาทำการเติมให้มันครบนะครับ ซื้อจ้างนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวไหนที่ไม่เข้าเกณฑ์นะครับ ตัวที่ไม่เข้าเกณฑ์ มันก็จะขึ้นว่าไม่บันทึกบัญชีนะครับ และ เราก็ตามไปดูที่ว่าไม่เข้าเกณฑ์นะครับ มันได้มาตั้งแต่ปี 59 นะครับ ก่อนที่จะเข้าเกณฑ์คำนวณ <coughs> ค่าเสื่อมนะครับ เข้าเกณฑ์นะครับมันก็ลิงก์มานะครับ ให้เราสังเกตดูมูลค่าสินทรัพย์สุทธิในปีสุดท้ายที่มันหมดอายุมันจะต้องเหลือ 1 บาทนะครับ ถ้ามันไม่เหลือ 1 บาท ให้เรามากรองแสดงนะครับ กรอง รายการว่าปรับปรุงนะครับ มันจะขึ้นผลต่างให้ เราจะต้องทำการแก้ไขในช่องค่าเสื่อมราคาประจำปี นะครับ มันจะต้องลบออกไปอีก 99 สตางค์นะครับ เราก็ ลบ 0.99 แบบนี้นะครับผม มันก็จะเหลือ 1 บาท นะครับ และเราจะต้องตามไป ตามชนิดของมันนะครับ มันเป็นถนน ค่าเสื่อมราคานะครับ เราก็ไปลบค่าเสื่อมราคาถนนนะครับ ยกเลิกการป้องกันได้ที่รีวิวยกเลิกการป้องกันแผนงานนะครับ แล้วก็ไปที่ถนน ทุกชีต ป้องกันแผนงานโดยไม่ได้ใส่รหัสนะครับ เราสามารถปลดล็อกได้เองเลยนะครับ ลบ 0.99 แบบนี้นะครับ เดบิตกับเครดิตเท่ากันเสมอนะครับผม ทีนี้ อันนี้เรากรองเสร็จแล้ว ล้างตัวกรองออกได้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเรียกรายงานการคำนวณค่าเสื่อมราคา เราจะต้องเรียกทีละ ชนิดนะครับ อย่างเช่นครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ เมื่อเราเรียกทีละชนิดให้เราสังเกตดูนะครับลำดับที่มันจะรันให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไปที่ครุภัณฑ์สำนักงาน ครุภัณฑ์สำนักงานนะครับ มันก็จะตรงกันกับใบผ่านค่าเสื่อมราคาประจำปีนะครับ โดยที่ค่าเสื่อมราคาประจำปีจะได้ 4,910 ครุภัณฑ์สำนักงาน ก็ได้ 4,910 นะครับ ตรวจแบบนี้นะครับผม เวลาที่เราไปตรวจกับงบก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะต้องตรวจ มูลค่าสินทรัพย์นะครับ มูลค่าสินทรัพย์ จะต้องเท่ากับราคาทุน ค่าเสื่อมราคาสะสมยกมา อันนี้ก็ต้องเท่ากับงบที่ยกมาตั้งต้นนะครับ เมื่อเราปรับปรุงบัญชีแล้วนะครับนำใบผ่าน ค่าเสื่อมราคาประจำปีไปปรับปรุง ในงบแล้วนะครับ ค่าเสื่อมราคาสะสมยกไปเราจะต้องได้เท่ากับช่อง 9 นี้นะครับผม การใช้งานก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไฟล์นี้ไม่ได้ล็อกรหัสนะครับ ก็จะ ทำการแชร์ไปให้คนที่เรียนออนไลน์นะครับ หรือเป็นเครือข่ายกันนะครับ หรือผ่านการอบรม หรือรู้จักกันนะครับ ก็ทักเข้ามาขอกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ